กลับสู่ part สุดท้ายของดอลล่าและ เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับ โอเค เรามาสู่ part สุดท้ายของ Eco Lifestyle กันแล้วครับตอนนี้ ผมจะพาไปทัวร์ทีมของเราครับ ทีมกลุ่มผู้พิทักษ์โลกนั่นเอง นี่ไง ก็จะเป็นแก๊งนี้ครับ สี่ คน ในตอนนี้ยังมีแค่ สี่ คนนี้ครับ ผมจะไปเพิ่มที่หลังในไลฟ์ละกัน แล้วก็บ้านสมบูรณ์แบบแล้ว ระบบ Eco ก็ประมาณนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะ น่าจะเป็นละแวกเพื่อนบ้านเรานั่นแหละครับ ในคอนโดอย่างเงี้ย ที่ยังไม่แบบสมบูรณ์แบบอะ่ะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ที่มันจะทำให้ไอ้นี่ลดลงครับ เนี่ย ถ้าเราเพิ่มตรงเนี้ยไปครับ มันจะเพิ่มระบบอุตสาหกรรมให้กับพื้นที่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงเนี้ยต้องเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าเลยครับ ไม่มีงานฝีมือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำ eco ให้กับพื้นที่เราไง แต่ถ้าเราทำพื้นที่ส่วนกลางเป็นแบบนี้ ก็คือทุกพื้นที่ครับสามที่ของพื้นที่ต้องเป็น Eco Green อย่างเดียวนะ ถึงจะสามารถทำให้ตรงนี้เป็นระบบ Eco ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็จะเป็นระบบประมาณนี้ ส่วนวันนี้ผมจะไปทำค่าตรงนี้ให้ดูครับ นี่ ไอ้ค่าชื่อเสียงของเรา ว่ามันมีวิธีไหนที่ทำง่ายๆมั่งนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเดินทางก่อนครับ เราไปหาหัวหน้ากลุ่มกันก่อน แมรี่โรสนั่นเอง เพราะว่าที่บ้านผมอะเสร็จทุกอย่างแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องทำแล้วนะ ต้นไม้ก็คอยเก็บได้เรื่อยๆทำนองนี้ คอยรดน้ำเขาแค่นี้เองครับ แล้วก็เมื่อวานไฟไหม้ไปเนี่ย ดูดิ ตรงเนี้ย อย่างเซ็งเลย มันมีพนักงานดับเพลิงมาด้วยนะ โคตรแจ่มอะผมเพิ่งเห็นไง ถ้าเราตั้ง alarm ไว้ในบ้านอย่างเงี้ยครับ พนักงานดับเพลิงเขาจะมานะ แต่เขาจะมายืนงงๆกันอยู่อะ เราดับเองอะผมว่าไวกว่าอีกนะ ไวกว่าพนักงานดับเพลิงมาอีกนาย โอเคไป เดินทางก่อนครับ ไปหาแมรี่โรสดีกว่า เดี๋ยวเขาไปทำงานแล้วเราไม่เห็นเขาไง จัดไปออกเดินทาง ท่ามกลางสายฝนกันเลยทีเดียว ใช่เรื่องไหมเนี่ยนาย สุดเศร้า ถึงแหล่งผู้พิทักษ์ธรรมชาติคนแรกหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มเรา นี่ไง แมรี่โรสไปไหนอะเอ้า เดินกลับบ้านไปแล้วน่ะ เพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวคอเขาก่อนนะ ชึบ เขาดันรีบกลับบ้านไป สุดเซ็งเลย พื้นที่ตรงนี้ครับ ก็เป็นวันเดอร์แลนด์นั่นเอง ของแมรี่โรส คือตรงเนี้ยมันจะมีต้นเงินขายครับ แต่ผมต้องมา restock ก่อน นี่ไง มีอยู่สองต้นเห็นป่ะ ผมก็ให้แมรี่โรสครับปลดล็อกปณิธาน แล้วก็ต้นเงินมาขาย คนที่ไม่มีเงินก็ต้องมาซื้อตรงเนี้ยได้นะ มันจะราคา หมื่นสองพัน ครับ ต่อหนึ่งต้น แต่ถ้าให้เทียบกับการทำปณิธานแล้วอ่ะ ผมว่าใช้เงินซื้อรอบเดียวจบครับ เราก็เก็บเงิน หมื่นสองพัน แค่นั้นเองนะ โอเค คุยกับเพื่อนก่อน พื้นที่ก็ไม่เปลี่ยนไปครับ ยังสวยงามเหมือนเดิม พื้นที่ของเราที่เปลี่ยนไปก็คือแสงที่มันสวยงามมากขึ้นไงล่ะ ส่วนการทำค่าตัวนี้แบบที่ผมบอกครับ เราไม่ต้องรู้จักคนใหม่ๆเลยนะ เราก็แค่ให้ของขวัญเขาเท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวผมลองทำให้ดู นี่ไงก็เป็นการให้ของขวัญครับ วิธีนี้จะทำให้เราได้ค่าไอ้ตรงนี้เยอะที่สุดแล้วนะ ค่าชื่อเสียงของเรา โอเคเดี๋ยวนะ ผมให้ไอ้นี่เขาดีกว่าเลมอน ที่บ้านเขายังไม่มีเลมอนไง ก็เลยขอให้เขาหน่อยละกัน ชึบ
Yibs.
ถ้าเขาถูกใจอ่ะน่าจะได้หรือเปล่า ฮะ เดอ ทำท่าทำทางเห็นป่ะ เราก็ได้ค่าชื่อเสียงเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้จักคนใหม่เลย ใช้ step เนี้ยในการเพิ่มค่าชื่อเสียงได้เหมือนกันครับ เราก็ใช้ step เนี้ยครับในการเพิ่มค่าชื่อเสียงได้ทำนองนี้พวกนาย เดอ มาแอบกิ๊กกันแถวนี้นะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยพวกนายอ่ะ เราก็ใช้ step นี้ครับในการเพิ่มค่าชื่อเสียงขึ้นได้เรื่อยๆนั่นแหละ โดยที่ไม่ต้องรู้จักคนใหม่ๆเลยไง เพราะว่าถ้าคนในเกมเราน้อยอย่างเงี้ย ไอ้ค่าชื่อเสียงอ่ะ มันก็จะขึ้นยากนิดนึงครับ แต่ถ้าเราให้ของขวัญอย่างเงี้ย มันจะขึ้นทีละหกเลย ซึ่งโคตรดีเลย หูยร้านสวยอ่ะ ร้านแมรี่โรสอ่ะเนาะ หัวหน้ากลุ่มของเราไง บ้านเขาอ่ะ ผมน่าจะพาไปทัวร์แล้วแหละ ไปดู part เก่าๆก็ได้ครับ part แมรี่โรสอ่ะ ผมเล่นไว้อยู่นะ ประมาณ สี่ห้า part มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับคนแรกเรา ดีนะเขาอยู่ร้านอ่ะ ไม่ได้อยู่บ้านไง ถ้าเขาอยู่บ้านอย่างเงี้ย มันจะซ้ำไปหน่อยครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยพามาดูเนาะ เนี่ยดูแสงดิเห็นป่ะ แสงเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ เกมเนี้ย โอ้โห feel โคตรดีอะเนาะ สุดยอดมากอะโอเค งั้นเราไปหาเอมี่ครับ สาวคนที่สองของเรานั่นเอง ในกลุ่มตอนนี้นะ จัดไปเดินทางก่อน ให้แมรี่เขาขายของก่อนครับ นานๆเขาจะมาดูร้านทีไง ดูแลร้านเนี่ย เขามีพนักงานอยู่คนหนึ่งครับ
New Freeva.
แต่พนักงานอ่ะ ไม่ค่อยทำงานหรอก นาย
Soda.
ใช่เรื่องไหมเนี่ย ออกเดินทาง โอ้โห แสงกำลังสวยเลยดู เหมาะกับการปั่นจักรยานมากเนาะเกมเนี้ย สุดยอดมากอ่ะ โอเค ผมเดินทางก่อนครับ ไปหาสาวคนที่สองกัน จัดไป โอเคครับ นี่ไงถึงแล้ว เขาก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เอง ผมก็ลืมไง แต่หนูเอมี่เขาอ่ะเป็นดาราครับ ก็เลยไม่สามารถคุยได้เห็นปะ เนี่ยโคตรเซ็งเลย เราต้องไปเล่นเอมี่ครับ แล้วก็ให้เอมี่คุยกับคนอื่นทำนองนี้ เพื่อรู้จักกันไง แต่ผมอะไม่สามารถคุยกับเขาได้นะ แล้วก็บ้านเอมี่ก็ประมาณนี้นี่ อันนี้เป็นตัวละครหลักเลยนะ main character ครับ ที่ผมเล่นไว้ในไอ้นั่นอะภาคอาจารย์ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นบ้านของเขาประมาณนี้ นี่ไง อย่างสวย แต่ยังไม่ complete เลยเนาะ ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ข้างหลังบ้านน่ะ ยังไม่ได้ลง eco อะไรไง ระบบต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ลงไปเลยครับ สุดเซ็งอ่ะ โอเค งั้นไปหาลอเรนกันต่อ บ้านตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรไงครับ บ้านก็หลังปกติ แล้วก็อันเนี้ยเป็น part ยาวด้วยครับ ต้องกลับไปดูคนเก่าๆอะแหละ ไปดูลอเรนดีกว่า เพราะเขาเป็นตัวละครใหม่ไงครับ ที่ผมสร้างใน eco อ่ะ ก็เลยว่าจะพาไปดูเขาเนี่ยแหละ ไปหาเขากัน แล้วเดี๋ยวเราไปชวนขับที่ตรงนู้นน่าจะดีครับ ไปบ้านลอเรนใหม่ก่อนนะตอนนี้ จัดไป ตรงนี้มันน้อยไปหน่อยเนาะ สุดเซ็งอ่ะ บ้านเขาหลังเล็กไง ก็เลยพาทัวร์ไม่ได้ อ่ะฮะ ไปเดินทางครับ มาถึงบ้านตระกูล ดับเบิลเอส เรียบร้อย โอเค นี่ไง เป็น clubhouse ของแก๊งผู้รักโลกของเราครับ จะเป็นที่มั่นหลักนะ main โอเค เดี๋ยวผมชวนพวกเพื่อนๆเรามาก่อน ชึบ เราจะได้มาเที่ยวกันตรงนี้ ผมอยากปลูกต้นไม้ให้เขามากเลยอะเนาะ บ้านลอเรนอะปลูกแบบของดีเลยไหม ผมมีต้นไอ้นั่นอยู่ครับ ไอ้ที่หายากๆอะ นี่ครับ Bird of Paradise ปลูกไปเลย Bird of Paradise อาจจะหายากหน่อยนะ เพราะฉะนั้นปลูกไว้บ้านลอเรนครับ อันหนึ่ง ที่จริงเราต้องปลูกแอปเปิลก่อนเนาะ แล้วก็แอปเปิลน่ะให้เขาโตก่อน ตัดกิ่งมารวมกันอย่างเงี้ยน่าจะดี แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ อันนี้ผมเล่นไลฟ์อยู่แล้ว มันจะเพลินๆเล่นชิวๆไปเรื่อยๆได้ไง ทิวลิปไป แล้วก็ลงลิลลี่ไว้หน่อยก็ได้เพื่อความแจ่ม อ่ะฮะ เริ่มปลูกเลย ผมจะมาจัดการตรงเนี้ย eco ให้เป็นสีเขียวครับ ปลูกต้นไม้เยอะๆเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกไป ทำเป็นแหล่งเพาะปลูก เพราะว่าโชว์รูมอ่ะไม่สามารถลงได้แล้วไง เราไม่สามารถเอา Inventory Household มาไว้ตรงนี้ได้ครับ บ้านมืดตึบเลยพวกเธอ เขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะ แมรี่หายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่ มานั่งคุยกันเนี่ยพวกเธออะโอเค เนี่ยแหละ แก๊งผู้รักโลกของเรานะ ยังขาดซูซานอยู่ครับ แต่ผมเอาซูซานเข้ามาไว้ในกลุ่มนี้นะ น่าจะแจ่มเนาะ อ่ะฮะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้กับบ้านของลอเรนเรียบร้อย รอเติบโต เดี๋ยวสร้าง greenhouse เพิ่มเติมครับ น่าจะแจ่มเนาะ นี่ก็คือบ้านของกลุ่มผู้รักโลกของเรา สมบูรณ์แบบแล้วไง คือลอเรนเขามีเงินแล้วไงครับ ก็เลยสบายอะ ต้นเงินถ้าไม่มีอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อร้านของแมรี่โรสแบบที่ผมพาไปดูได้นะ ก็ใช้ step นั้นแหละ ขอแค่ให้มีเงินแค่หมื่นหกเราก็จะสบายแล้ว โอเค ทำอาหารให้เพื่อนๆกินดีกว่า เสียดายที่บ้านตรงนี้มันมืดไปหน่อย <laughs> ยังไม่ได้ลงไฟเลย อย่างเซ็ง โอเค Family Set ครับ เขามีกันอยู่แค่สี่คนนะ แก๊งตอนนี้ไง เนี่ย แล้วก็เทียนอยู่ตรงนี้ ผมปรับสภาพไปใหม่แล้ว เดี๋ยวค่อยให้รอเลนเขาทำเพิ่มครับ ตรงนี้ เอาให้เต็มบ้านน่ะ น่าจะแจ่มเลยทีเดียวเนาะ โอเค ทำอาหารก่อนครับ เราจะได้กินข้าวร่วมกัน เป็นการเปิดกลุ่มผู้พิทักษ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ อ่ะฮะ แจ่ม น่าจะมีได้สักสิบหกคนเนาะ กลุ่มหนึ่งอะ เพราะว่าผมต้องการจะให้เต็มพื้นที่เลยไง ไอ้ละแวกเนี้ย ผมขาดแค่ข้างบนครับ หนึ่งคน ก็จะอยู่ตรงนี้ และไอ้แหล่งอุตสาหกรรมอะ อีกสองคนครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือว่ายคนหนึ่ง อ๋อ ก็พอดีแหละเนาะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งไปไว้ข้างบนน่ะ ก็พอดีเลยครับ ทุกที่ของเมืองเนี้ย ก็จะเป็น Eco Life System แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลย โอเค อาหารเรียบร้อยแล้วพวกเธอมากินข้าวกัน เอ้า แมรี่อดกินเหรอ มันสี่คนนี่ ก็น่าจะได้ป่ะ แล้วดูไปนั่งแยกกินกันตรงนี้ ใช่เรื่องไหมเนี่ย โอเค sit together ครับ เราจะได้คุยกันปรึกษาเรื่องกลุ่มผู้พิทักษ์กันนะ ดูหน้าลอเรน อารมณ์ไม่ดีใช่ไหมเนี่ย ลอเรนผมอะ ลอเรนเขาเป็นผู้พิทักษ์ไง เขาก็เลยตัวใหญ่ๆหน่อยเนาะ อย่างแจ่มอะ เขาเป็นทหารเก่ามาก่อนครับ โอเค ฟันนี่ไปล่อเพื่อความแจ่ม
Uh-huh.
กินไม่มีใครคุยกันเลยเหรอพวกเธอ
<laughs> Strongy.
ใช่เรื่องไหมเนี่ย แต่บ้านมันยังขาดแสงอยู่เนาะ เพราะว่ายังไม่มีเทียนใดๆทั้งสิ้นไงในบ้านเนี้ย มันก็เลยดูมืดไปหน่อยครับ ต้องมาตอนเช้าอ่ะ อันนี้ผมมัวไปทำแต่อย่างอื่นไง ก็เลยกว่าจะมากลางคืนพอดี โอเคเข้าห้องน้ำก่อน ชึบ บ้านของลอเรนนะครับ ระบบเนี้ยจะไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะ ระบบน้ำไอ้พวกเนี้ย ไม่มีไฟฟ้าในบ้านเลยครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำใดๆทั้งสิ้นไง และอีกอย่างหนึ่งเขาก็สามารถผลิตเพิ่มเองได้ด้วยครับ เอ้า อันนี้สลัด สลัดเต็มโต๊ะไปหมดเนี่ย จากข้างบนตรงนู้นครับ ที่ผลิตไฟฟ้า แล้วก็ผลิตน้ำของบ้านหลังนี้ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ บ้านหลังเนี้ยก็จะเป็น Command Center ครับ แล้วก็จะเป็น part ต่อเนื่องในไลฟ์ Facebook ผมด้วยครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมเริ่มเล่นลอเรนแล้วไง กลับไปเล่นเขาใหม่ ว่าจะไปทำบ้านให้เป็นสีเขียว แล้วก็แถบตรงเนี้ยสีเขียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักที ผมจะขาดอีกคนเดียวเองครับ ก็จะครบร้อยแล้วไง ตรงนี้นะ เพราะอพาร์ตเมนต์น่ะมันอยู่ได้ครับ โอเค เรียบร้อย พวกเราง่วงนอนกันยัง ให้เขากลับบ้านกันก่อนครับตอนนี้ ชึบ สวย เราก็กลับบ้านของเราไปนอนดีกว่าครับ จะได้จบ part ของดอลล่าร์แบบสมบูรณ์กัน บ้านเขาอยู่แค่นี้เองเนาะ ไม่ได้ไกลมากไง ปั่นจักรยานนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย แถบบ้านเขาอะ ชื่อข้างบนตรงเนี้ย เนี่ยเห็นปะ อยู่แค่นี้เองครับ แต่เสียดายเนาะที่ตรงเนี้ยไม่สามารถสร้างได้เลยไง ไม่งั้นจะแจ่มกว่านี้อะ โอเคผมกลับบ้านแล้วครับ ดอลล่าร์เขาง่วงนอนนะ โอเคถึงบ้านแล้วครับ ในที่สุด Eco Lifestyle Season หนึ่ง ดอลลาร์ของเราก็เป็นผู้พิทักษ์โลกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วตอนนี้ สวยงามครับสำหรับ part ยาวของเขานะ จบอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว โอเคนอนก่อน ชืบอ่ะฮะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับซีซั่นแรกของ Eco Lifestyle นะ จบที่ สิบแปด part เราค่อยมาต่อกัน part ของอาชีพตัวนี้ครับ Civic Designer นั่นเอง เดี๋ยวผมจะไปเล่นไอตัวนี้ครับ ให้เป็นระดับ สิบ กัน กับตัวละครใหม่แน่นอนครับ แต่น่าจะอยู่เขตอุตสาหกรรมเลยนะ ผมจะไปสร้างข้างบนตรงนู้นเลยครับ เพราะผมจะทำเมืองเนี้ยให้เป็นสีเขียว หรือระบบ Eco Green System ทั้ง สาม แผนที่ให้ได้เลยครับ เราจะได้ไปลุยภาคใหม่แบบสมบูรณ์แบบกัน โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ part ยาวของหนูดอลล่า เราค่อยมาเจอกันต่อซีซั่นหน้ากับ เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับ ดอลลาร์ของผมก็สมบูรณ์แบบสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองได้ด้วย ต้นเงินมีแล้วไง part ต่อเนื่องยาวๆอย่างเงี้ย ผมจะไม่มีคนลำบากแล้วครับ เพราะว่าผมสามารถซื้อต้นเงินได้ปะล่ะ ก็สบายแล้วตอนนี้ โอเค จบแบบสมบูรณ์ วันนี้สวยงาม ไปแล้วครับผม สุดยอดอะเนาะ สมบูรณ์แบบโคตรๆเลย อย่างแจม